สวัสดีครับ ป้ายยามาอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ เพราะวันนี้เรามีหูฟังตัวเทพนะครับผมที่จะมาแนะนำกันนะครับ ก็สวัสดีครับพี่โอ๊คครับ
สวัสดีครับหมอคอม
แหมวันนี้มีตัวนี้ใช่ไหมครับนี่ตัวนี้คืออะไรครับ
อ่า ของเล่นตัวใหม่แล้วครับ จะเป็นหูครอบ Sony นะครับ
หูฟัง
อ่า หูฟังตัวครอบ
มีนี่คือเคสใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่าไบโอนี่นะครับอืมไม่ใช่แล้ว
โซนี่ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่โจเมืองนนท์ที่มาถ่ายให้เรา นี่เดี๋ยวขอนี่เป็นรูดซิปตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
อ่าขอขอไหนรูดรูดโชว์หน่อยครับผมอืมรูดซิปนะครับเพื่อนๆอ่า
เคสมันจะรูปครึ่งหนึ่งเป็นครึ่งวงกลม แล้วก็เปิดออกมา
สำหรับคนที่ชอบหูฟังแบบตัวเทพๆต้องตัวนี้เลยอ่านะเปิดนะครับแอนแน่นมาแล้วนี่ครับ
อ่า อันนี้มันก็จะเป็นหูอยู่ตรงกลาง
อ่า
แล้วก็มีตัวเปิดเก็บเก็บสายอยู่ตรงกลางครับ อ่าเก็บสายกับสาย
อืม
สามจุดห้าแล้วก็สาย Type C
ครับผม ตัวนี้คือ Sony รุ่นอะไรนะครับผม
ไว้ชาร์จ Sony ดับเบิลยู เอช หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark ห้า
Mark ห้าเป็นรุ่นของ
อ่าเป็นหูครอบ
ปีนี้เลย
เป็นรุ่นของของปีนี้แต่ต้นปีออกต้นปี
สองพัน โอ้
ออกเดือน
เราเราขอข้อมูลนิดนึงว่าตัวนี้มันพิเศษยังไงครับ
ตัวนี้มันมีไมโครโฟน แปด ตัว
แปดตัว
ตัด อืม แล้วก็ตัดเสียงรบกวน
ครับ
น้อยกว่า Apple แค่ตัวเดียว Apple จะมีเก้า
อืม
ตัว และน้ำหนักเบากว่า Apple
อืมตัวนี้น้ำหนัก
ประมาณ สองร้อยห้าสิบหกสิบ นะครับความ
เป็นเป็นแบบครอบแบบไม่ไม่มีสายใช่ไหมครับ
เป็น ใช่เป็นสายครอบและไร้สาย เป็นบลูทูธ ห้าจุดสาม ถ้าจำไม่ผิดนะห้าจุดสาม
ครับผม แล้วสิ่งที่มันแบบทำทำงานได้แบบเท่ๆเลยคือข้างๆเป็นทัชสกรีนใช่ไหมครับผม
ใช่ ข้างขวาจะเป็นทัชสกรีน แล้วก็พอเรามือครอบหูปุ๊บ
อ่ะ
มันก็จะ
ไหนครับตอนนี้ครอบอยู่เลยไหมครับ
อ่า ครอบแล้วครับมันก็จะ
อ่าครอบแล้วนะครับ
เขาเรียกว่าอะไร พอครอบแล้วมันไม่ได้ยินเสียง มันตัดเสียง
อ๋อ
เวลายังไม่เปิด ถ้าเราครอบปุ๊บ มันก็จะ
เดี๋ยวนะครับตอนนี้ได้ยินผมไหมได้ยินผมไหม
ไอ้ตอนนี้ใส่ เอาเอามาแล้วครับได้ยินแล้วอืม
อ๋อ อ๋อออกมาแล้วถ้าครอบปุ๊บมันเหมือนตัดเสียงคนภายนอกเลยเหรอ
ใช่ตัดออกไปเลย ตัดออกไปโลกเลย ใครเรียกก็ไม่ได้ยิน
อ๋อ
เมียเรียกก็ไม่ได้ยิน
อืมอ้าวไหนไหนพี่โอ๊คลองครอบหน่อยครับ
บะ อืม
พี่โอ๊คครับได้ยินผมไหมพี่โอ๊คครับ
ด่าได้ยินอยู่แต่เสียงเบา
อ๋อเบาเลยโอ้โหผมตะโกนไปตั้งเยอะนะครับพี่โจเนาะ
เพราะอันนี้มันปิดปิดอยู่ครับ
ครับ
ถ้าเปิดเครื่องมันจะมีตัวตัวคลื่นมาตัดกันครับ
เดี๋ยวก่อนหน้านี้เราก่อนที่เราจะเข้ารายการพี่โจได้ลองแล้วพี่โจบอกว่าเหมือนมันเราอยู่คนละโลกเลยไหมครับพี่โจ
โอ้ใช่ใช่ครับได้ครอบไปแล้วนี่ลืมไปเลยว่าเราอยู่ในห้องไหนอะ
เหมาะกับ
อ๋อ
มันมันเงียบไปเลยเงียบไปเลยแล้วแบบยิ่งเปิดเพลงนี่ยิ่งแบบ
การตั้งใจเรียนอืม ไม่ได้ยินคนอื่นเลย
ไม่มีอะไรอีกแล้วในโลกนี้มีแต่เพลง
งั้นงั้นเดี๋ยวลองสาธุเอ้ยสาธิตนะครับเบื้องต้นเวลาครอบหูไปแล้วแล้วจะเปิดทำไงครับผมอ่า
ด้านซ้ายจะมีสองปุ่ม ปุ่มล่างจะเป็นปุ่มเปิด เรากดค้างไว้ประมาณห้าวิ
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าปุ๊บมันก็จะเปิด
อ่ามันก็ตึ้งเปิด
อ่ามีเสียงตึ้งเปิดด้วย
อ่า แล้วเราก็จะกดอีกทีหนึ่งมันก็จะบอกว่าแบตเตอรี่เท่าไหร่
อ่า
เป็นเสียงภาษาอังกฤษเลย
Your battery is กี่เปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ใช่
อ่าเราให้คุณฟังไม่ได้เพราะอยู่ในหูของพี่โอ๊คนะครับผมอ่าลืมถามไปเลยพี่โอ๊คชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อพิสิทธิ์
อ่า
จงศิริปฐม
วันนี้พี่โอ๊คนำตัวนี้มาป้ายยากับเราเพราะบอกว่าใช้ดีแล้วถ้าเราอยากเพิ่มเสียงนะครับผม
เพิ่มเสียงแล้วก็ปัด ด้านขวาเนี่ยมันจะเป็น touch screen
อ่า
กลมๆ ถ้าเราหูครอบปุ๊บมันจะเป็นมันจะเป็นโหมดฟังเสียงข้างนอกได้
อ๋อสะกิดขึ้น
อ่าพอปัดขึ้นปุ๊บมันจะเพิ่มเสียง
แล้วถ้าลดเสียงก็
ปัดลงก็ลดเสียง
เอาแล้วอยากเปลี่ยนเพลงอะครับผม
ปัดถอยหลังเดินหน้า
อ๋อปัดไปข้างหน้าเปลี่ยนเพลงปัดไปข้างหลัง
ปัดข้างหลังอ่าปัดข้างหลังก็ย้อนกลับอะไรเงี้ย
เอาแล้วมันมี shortcut พิเศษอะไรไหมกับหูฟังตัวนี้
มี
คือ
มันจะมีปุ่มด้านขวาขวาบน เราสามารถตั้งได้เป็น สอง ปุ่ม กด หนึ่ง ทีเป็นเมนูหนึ่งแบบเปิด Spotify
ครับ
กด สอง ทีเรียก Alexa อะไรเงี้ยครับ
อือหือ
แล้วก็ไอ้ข้างขวาเนี่ย เวลา pinch pinch นิ้ว สอง มือหมุนนิดนึงมันจะเป็นเปิดเปิด
อ๋อเหมือนเหมือนโรเตอร์ครับผม
อ่า มันจะมันจะเปิดโหมด
อ่ะ
speak to chat เวลาพูดมันจะบน conductor ที่หูเราอ่ะ
ครับ
มันจะไปเซนเซอร์มันจะไปยิง พอเราพูดปุ๊บมันจะหยุดเลยหยุดเพลงเพื่อฟังคนข้างนอก
โอ้โห
อืมในตัวนี้ แล้วต่อบลูทูธได้พร้อมกัน สอง เครื่อง
ครับ
pair ได้ทีละ สอง เครื่อง แต่สามารถต่อได้มากกว่า สอง เครื่อง สอง device
เอาเกิดเกิดเรากำลังฟังอยู่แล้วมีเพื่อนมาเธอเธอหรือคือเราคือเราเรียกแล้วไม่ได้ยินแล้วก็สะกิดเธอเธอแล้วพี่อยากจะฟังคนข้างนอกโดยไม่เอาหูออกได้ไหมนะ
บอกก่อนครับ เวลาเพื่อนมาใช่ไหมถ้าเขาซีเราเราพูดปุ๊บ
ครับ
ถ้าเปิด speak to chat ปุ๊บ มันตัดเข้าคุยกับเพื่อนเลย
อ๋อมันเบาเพลงให้เลย
ตัดเลย ถ้า speak to chat คือตัดเลย
อืม
ตัดฟังเสียงข้างนอกเลย
โอ้โห แม่
ห้ามห้ามไปไฟเดินข้างนอกอันตรายมาก
ตอนอ่ะ
ถ้าถ้าตัดเปิดเสียง noise cancelling เนี่ยห้ามเดินข้างนอกอันตราย
อ่าถ้าถ้าไม่เปิด Speak to Chat อ่าถ้าไม่เปิดมีวิธีไหนที่อยากจะฟังเสียงข้างนอกได้แบบทันทีไหม
อ่ะ
ก็เอามือครอบหู
ไหนไหนทำทำท่ายังไงครับครอบอย่างนี้เลยเหรอครับ
เอามือขวาครอบครอบเซ็นเซอร์ทั้งหมดครับ มันก็จะได้ยินเสียงข้างนอก
อ๋อมันเหมือน
อ่าเอาฝ่ามือครอบไปเลยเอา
อ๋อ
ใช่ใช่ตอน
ฝ่ามือปิด
ครอบไปเลย
เนี้ยอ่าเราก็จะได้ยินเสียง
หลังหูไปเลย
เมื่อกี้พี่โจได้ทดลองแล้ว
โซ่คอม
ทดลองแล้วครับทดลองแล้วครับ
ใช่ไหมครับ ได้ได้ฟังเพลงจาก Spotify
ใช่
แล้วพอเวลา
เอามือครอบ
เรา ยังไงอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับเอามือเอาฝ่ามือปิด
ปุ๊บ
นี่นี่
ไปเลยนะเหมือน
อ่า
ลืมบอกไอตัวตัวเลื่อนระดับขึ้นลงนะครับ
ในภาพที่ทำเลย
ครับ
มันเกือบจะไม่มีเสียงเลย เวลาเราเลื่อนขึ้นลงเนี่ย Sony รุ่นเก่ามันจะเป็นแก๊กแก๊กแก๊กไอตัวใหม่เนี่ยไม่ไม่แก๊กเลย
อืม เดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกว่ามีมาชื่อรุ่นว่า Mark ห้าแสดงว่ามันมี Mark สี่ Mark สามก่อนหน้านี้อีก
ใช่มันมีตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ตัวนี้เป็นตัวที่ห้าครับ
ตัวที่ห้านะอือหือ
ไมโครโฟนแปดตัว
อ่ะแบตเตอรี่ครับตัวนี้ยาวนานแค่ไหน
แบตเตอรี่ใช้ได้ประมาณ สามสิบหก ชั่วโมง
โอ้โห
ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยใช้เกินต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะผมจะชาร์จแล้วชาร์จ
ครับ
สิบห้า นาทีเต็ม
ในในขออนุญาตจับหน่อยได้ไหมครับอ่ะตัวนี้เพื่อนๆครับโอ้เบาครับเพื่อนๆครับซึ่งเดี๋ยวผมขอสำรวจนะฟองน้ำนี่เป็นฟองน้ำเจ็บหูไหม
ไม่เจ็บเราต้องผมใส่แล้วไม่เจ็บนะครับ
ไม่เจ็บนะครับข้างล่างนี่มีช่องสำหรับเสียบ ยู เอส บี Type C เอาไว้ชาร์จใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับชาร์จ
ฝั่งนี้ไว้ชาร์จเวลาเราเสียบชาร์จเนี่ยนานแค่ไหนถึงจะเต็มครับ
ถ้าผมที่บ้านใช้ fast charge หกสิบห้า วัตต์ สิบห้า นาทีเต็มครับ
สิบห้าทีเต็มใช้ได้
ใช้ได้ สามสิบหก ชั่วโมงครับ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องครับ
แต่ถ้าเราไม่ใช้ไม่ต่อเนื่องก็หูหลายวันเลย
อ่า ถ้าเราไม่เรามันจะมีโหมดเบส ถ้าเบสเนี่ยอาจจะ สามสิบ
ครับ
ถ้าเราเป็นเสียงกลางเนี่ยมันเป็นเสียงแจ๊สเนี่ยมันจะ สามสิบห้า
อุ๊ยเพื่อนๆครับผมจับแล้วผมเริ่มสับสนแล้วฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งนี่มันเอ่อสามจุดห้าฝั่งนี้สามจุดห้าฝั่งนี้สี่ Type C ใช่ไหมครับพี่โจครับ
อ่า
ใช่ครับ
ฝั่งนี้ Type C เออแล้วตรงนี้มันเหมือนมีร่องสำหรับใส่อะไรก็ไม่รู้อะ อ่ามันเหมือนมีช่องใส่อะไรด้วยก็ไม่รู้นะครับฮะเหมือนใส่การ์ดป่ะไม่แน่ใจนะครับ
ไมโครโฟนเป็นร่องๆน่าจะเป็น ไม่ไม่ไม่เป็นร่องไมโครโฟนครับสีมันจะมีสี่ทิศไมโครโฟน
อ๋อ ตรงนี้ร่องไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่สี่ทิศเลยข้างละสี่อัน
การโทรศัพท์เป็นไงครับ
เนียบเลยเวลาคนโทรหาเราปุ๊บเขาจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเราเลยไมโครโฟนมันจะตัดเสียงหมดเลย
โอ้
เกินเมตรไปนี่ไม่ได้ยินเลยเสียงแบบตึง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 ตัดไปเลย
เพื่อนๆครับเนี่ยคนหัวใหญ่คนหัวเล็กเขาทำให้
ยืดได้
ก้านเขายืดได้และข้างบนเขายืดหยุ่น
อ่ายืดใหญ่ด้วย นิ่มมีฟองน้ำ
อ่า อ่ามีฟองน้ำสำหรับบนหัวด้วยเออใส่นอนเป็นไงครับ
ก็ตอนฟังนิยายตอนคืนก็หลับไปก็ใส่มันจะตัดถ้าเราเอาหูออกปุ๊บมันจะตัดเลย
วิธีสังเกตว่าหูข้างไหนซ้ายหรือขวาเราสังเกตไงครับ
ปุ่มปุ่มด้านล่างซ้ายมือ
ปุ่มด้านล่าง
ปุ่มเปิดปิด
อ่านี่คือเป็นหูข้าง
ซ้าย
หูข้างซ้ายออกก็ไว้ต้องไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆคือปุ่มจะอยู่ด้านหลังใช่ไหมครับ
อือฮึ
อ่าโอ้โหคุณภาพเสียงอ่ะเดี๋ยวขอจากเอ่อ blind test โดยเมื่อกี้พี่โจเมืองนนท์ของเรา
ครับ
เป็นไงครับคุณภาพเสียง
<coughs> เอ่อโดยส่วนตัวชอบครับ
อืม
ชอบเพราะว่าเอ่อมีความหนักของเบส
ครับ
แต่ว่าไม่ถึงขนาดว่าเอ่อคือคือคือเบสไม่ไม่ไม่หนักจนจนเรารู้สึกรำคาญ
ครับอืม
อ่าแต่ว่าแต่ว่ามันก็มีความหนักหน่วงที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเบสมาเต็ม
อืม อืม
แล้วก็เสียงเสียงกลาง อ่าเสียงกลางก็ก็มาแต่ว่าคนที่อาจจะชอบฟังแหลมๆอะครับ
ครับ
อ่าอันนี้อาจจะได้ได้ไม่เยอะมาก
ต้องเปลี่ยนโหมด
อ่าหรือหรือหรือเมื่อกี้ผมอาจจะได้ฟังอยู่โหมดเดียวเนาะ
อ่ะซึ่งพอมาเพิ่มเติมครับพี่โอครับเมื่อกี้บอกว่าเอมมันมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถเข้าไปเลือก
อ่า
อี คิว ได้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ <coughs> มันจะเป็นชื่อ
เป็นยังไงครับ
Headset ของ Sony
ก็คือโหลดได้ใน App Store และ Play Store
App Store Play Store ก็มีอ่าใช่ใช่แล้วเราก็ลงทะเบียนก่อน
อ่า ครับ
ลงทะเบียนอาจจะใช้ตาดีนิดนึงเพราะมันจะเข้าไม่ถึง
อ๋อ
iPhone จะเข้าไม่ค่อยถึง
อ่าแล้วตัวแอปบน iPhone
หลังหลังจากลงทะเบียนปุ๊บเข้าถึงเลย
ตั้ง อี คิว ได้
ได้หมดเลย
แล้วเท่าที่ฟังดูเปลี่ยน อี คิว แล้วน้ำเสียงเป็นไงบ้างครับ
ต่างกันสิ้นเชิง
โอ้
เออไอตรงนี้เราเป็นแบบร็อกใช่ไหมเราแบบเป็น
ครับ
extra bass แต่ถ้าเราตั้งเป็นคลาสสิกแจ๊สอะแหลมใสกิ้งเลย
อืม
แล้วมันมีสามร้อยหกสิบเป็นแอปคู่กันด้วยสามร้อยหกสิบของ Sony เสียงมันจะเป็นรอบทิศทางเลยเหมือนถ้าคนมาเล่นคอนเสิร์ตเราจะเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตแล้วมันจะวนของ
ครับ โอ้ ครับ
Sony
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดขออนุญาตนะครับถ้าผมครอบไปปุ๊บโอ้โหโทษนะครับเอ่อพี่โจลองพูดหน่อยได้ไหมครับ
ครับได้ยิน
โอ้โหมันเหมือนโอ้โหมันเหมือนมีใครเอามือมาปิดหูเราไว้เลยครับ
พูดไหมครับ
<laughs> คือได้ยินเสียงพี่โจแบบห่างๆมากเลยอ่ะเพื่อนๆเอาแล้วบอกเมื่อกี้บอกอ่าเราแตะสองทีใช่ไหมครับปุ๊บปุ๊บโอ้โหตอนนี้เปิดเพลงไหนผมลองครอบนะครับอู้ดับไปจริงๆครับเพื่อนๆฟังเสียงจากข้างนอกได้ด้วยตอนนี้อ่ะพี่โอ๊คครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อได้ยินจริงแต่พอลองเอาออกปุ๊บโอ้โห อะไรนะเพลงอะไร Tomorrow มาเลยครับ แล้วพอปกติเนี่ย เราเรายังไม่ได้หยุดเพลงแต่เราเอาหูออกจาก
ปุ๊บมันหยุดเลย
หยุดเลย
อืมเราตั้งให้หยุดได้
แล้วถ้าผมครอบใหม่
เล่นต่อเลย
ปุ๊บ โอ้เล่นต่อเลยจริงด้วยครับ
เหมือนถ้าเราฟังอยู่นะเพื่อนโทรมาปุ๊บเรารับโทรศัพท์จากเพื่อนได้ตึ๊กตึ๊กสองทีรับเลยหูขวา
แล้ว เชื่อมได้ทั้งหมดกี่เครื่องครับ
พร้อมกันสองเครื่อง
สองเครื่อง
แต่มันสามารถแชร์ได้หลาย device กว่านั้นแต่มันเชื่อมพร้อมกันได้ทีละสองครับ
ครับ อืม แหมฟังแล้วมันทุกอย่างมันดีไปหมดเลยนะครับพี่โจ้
ครับ
ใครครับที่เหมาะกับอุปกรณ์ตัวนี้
คนที่ตั้งใจทำงาน
คนที่ตั้งใจทำงาน
อืมฝึกสมาธิเนี่ยเหมาะมากเลยเปิดสมาธิตึ้งระฆังโอ้โหเสียงสราวอย่างเงี้ย
โอ้ ครับ
อยู่ในโลกของเราแล้วก็ที่บ้านที่มันมีเสียงรบกวนแบบ ดังๆนะครับใส่ตัวนี้ปุ๊บมันจะตัดเสียงรบกวนรอบข้างหมดเลย
ใส่นอนได้ไหมแบบเสียงรบกวนคนข้าง
เออถ้าถ้าใส่ถ้าแฟนคนก็นะเหมาะครับเหมาะเลย
ๆโอ้ยแล้วครับ
มันตัดมันตัดเสียงเลย พี่หลามพี่หลามก็เนี่ยซื้อเนี่ยให้ให้เมียเมียใส่เพราะตัวเองกลไงครับ
ลืม เอาเหรอครับ
เขาซื้อมาร์คสี่ให้ตัวเมียใส่ครับ
โอ้ แม่แล้วอย่างเงี้ยครับ เมื่อคุณภาพมันระดับนี้แล้วมันมันการันตียี่ห้อ Sony Sony
อืม
ราคาครับ
อ๋อราคาก็ประมาณ หมื่นห้าทอนร้อยหนึ่ง
หมื่นสี่พันเก้าร้อย ตึ๊ดๆอืม
แต่ถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นของพวก Sony มันก็จะลดแบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ผมได้มาตอนโปรโมชั่น Sony ที่เซ็นทรัลเวิลด์มันไป หมื่นสามพันห้าร้อย ครับประมาณเนี้ย
อ๋อ
แต่แต่ถ้ารออีกสักปีสองปีมันอาจจะเหลือ เจ็ดพัน ครับ Mark สี่เหลือเจ็ดพัน
งั้นเรามาเสริมเข้าไป เรื่องของการกันน้ำกันฝุ่นตัวนี้
อ่าอันนี้ไม่กันน้ำนะครับตัวนี้ไม่กันน้ำ
โอ้เพราะมันเป็นฟองน้ำฟองน้ำเนาะถ้ามันโดนน้ำพวกนี้มันน่าจะอมน้ำเข้าไปแน่เลย
อ่าฮะ ไอฟองน้ำเนี่ยห้ามไอ้นี่ด้วยนะห้ามใช้แอลกอฮอล์เช็ด
มันลอกเหรอ
อ่ามันจะมันเป็น พลาสติกเขาเป็นฟองน้ำพิเศษครับมันจะแพ้แอลกอฮอล์ต้องเอาน้ำเปล่าถูเอา
อืม อืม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 ก็ต้องดูแลความสะอาดเพราะมันแนบกับหูเราตลอดเวลานะครับผมแหม วันนี้ของที่เขาแถมมาให้ต้องมีสายใช่ไหมในนี้มีครับ
มีสาย สามจุดห้า
อยู่เนี่ยผมแอบเปิดนะครับเพื่อน
แล้วหัวมันเป็นสีทองเลยนะเขาบอกนะ
ๆนะแนะนำ
สามจุดห้านี่เอาเสียบไปไหนสามจุดห้า
อุ้ยขออนุญาตนะครับ
เสียบข้างตรงรู สามจุดห้า ครับ
หมายหมายถึงว่าเสียบรับเสียงเข้าหรืออ๋อเป็น
ใช่ใช่ line in
line in
อ๋อ
line in เฉยๆครับ
เสียบตรงนี้ใช่ไหมครับพี่โจ
<coughs> คือถ้าสมมติว่า
แบตหมดปุ๊บเสียบเป็นหูฟังธรรมดาเลย
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเขาแก้ปัญหาแบตหมดมาด้วยครับ
เขาเขาให้สายตัวนี้ สามจุดห้า มาเส้นหนึ่งแล้ว
อืม
อ๋อสายชาร์จก็ให้เป็น C to
นิดเดียว สี่
C to A ใช่ไหมครับที่ให้มา
ซี ทูเอ เหรอ
อ่า C to A ใช่ไหมครับ
จับดูก่อน
อ่าเหมือนข้างหนึ่ง C ข้างหนึ่ง
สายนี้
A
อ่าข้างหนึ่ง A อ่าไม่เคยใช้เลยเส้นนี้
อ่าปกติก็คือใช้ร่วมกับมือถือใช่ไหมครับผม
สายชาร์จที่บ้าน อ่าใช่ใช่สายชาร์จที่บ้านอันนี้ก็ประมาณ
อ่า
เมตรครึ่ง เมตรยี่สิบหรือเปล่า
อืม
แต่เขาบอกหัวเป็นสีทองเลยนะ เขาบอกหัวหัวแจ็คมันเป็นสีทองเขาทำมาปราณี Sony เนี่ย
ราคาเขาได้ใจนะครับเพื่อนๆ พี่โอครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาป้ายยากับเราวันนี้เพื่อนๆครับตัวนี้ไม่ได้แจกนะครับ <laughs> แม่แต่ถ้าใครอยากได้ก็ไปหาซื้อได้ที่ไหนครับ
ก็พวกร้านสี่สองห้า
อืม
แต่แต่ขอไปร้านแท้ๆนะครับให้ไปลองไปซื้อของแท้อย่าไปแบบ Shopee Lazada เพราะมันแพง
ครับ
ผมแนะนำให้ไปซื้อที่ร้านอ่ะ
ครับ
สี่สองห้ามั่นคงเนี่ยครับพวกเนี้ยจะมีขาย
อืมแล้วหรือไม่ก็ช็อป Sony เห็นพารากอนก็มีช็อปนะ ไม่รู้มีขายป่ะ
ใช่ เราเราต้องไปลองจนเราพอใจนะครับถึงเอาเราไม่ต้องไปเกรงใจเขาครับเราซื้อของแพงเราลองได้ทุกอันครับ
อ่ะ อืม แต่แต่ลองแล้วเชื่อมกับ iPhone ก็ได้ เชื่อมกับ Android ก็ได้
Android ก็ได้ Windows ก็ได้พร้อมกันก็ได้
อ่า ลองไปใช้ดูก่อนว่าการปัดซ้ายปัดขวา การเคาะ การฟัง YouTube Spotify Apple Music ชอบไหม อ่า เพราะว่าตรงนี้ถ้าตัวน้ำเสียงพี่โอ๊คครับ เมื่อกี้บอกว่ามี ห้า preset แนะนำ preset ไหนครับ เผื่อเพื่อนๆซื้อตามไปแล้ว
ก็ถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็น Bright อะ Bright เป็นเสียงกลาง
Bright อื
มันจะชื่อชื่อว่า
ม
Bright แล้วก็มันมี preset ให้ตั้งอีกสองตัวเราจะตั้งไงก็ได้แต่ผมยังตั้งไม่เป็นนะครับอันนี้
อ๋อ ก็ต้องมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ใช่
ใครที่มีอุปกรณ์อะไรดีๆนะครับ อย่าลืมมาป้ายยากับทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โอ๊คพิสิฐมากเลยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
อ่าแล้วก็ขอบคุณพี่โจเมืองนนท์ที่วันนี้มาช่วยถ่ายคลิปวิดีโอวันนี้ด้วย วันนี้ป้ายยากับทาง หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม